สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่
นี่คือ Talking Thailand ครับพบกับอาจารย์เฟย์บรรรักษ์สุวัฒนาอาจารย์วิโรจน์อารีและผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับเราเจอกันในหลากหลายแพลตฟอร์มครับสะดวกแบบไหนก็ดูแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นบนทีวีดาวเทียมที่ออกอยู่หลายช่องอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม
มีคนเอาสัญญาณเราไปออกนะฮะมี
ค่ะ
ครับผม
51 มี 200 กว่าแล้วก็แล้วแต่นะครับ
อืม
นะ
แต่ว่าง่ายสุดนะครับก็ดูบน YouTube แล้วก็บน Facebook เพราะว่าคุณสามารถที่จะกดให้มันเตือนคุณได้ notification ปุ๊บก็ดู
ใช่
อืม
จะขึ้นมาเตือน
ได้เลยนะ
ค่ะ
เลยและใครที่มีสมาร์ททีวีก็ผมว่าล็อกไว้เลยละกันเนาะหรือมีทีวีธรรมดานี่พี่เก๋เอา
อืม
Mi Stick มาลอง
ใช่
โอ้โห
อ๋อ
ชัด
on demand เลยอยากดูอะไรก็เปิดดู
อืม ดีมาก
ใช่เดี๋ยวนี้สะดวกมากขึ้นไง
รถไฟใช้ Chromecast
ก็ได้
ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้
เอาออกจากแบบมือถืออย่างงี้เพราะว่าไม่มีที่ในห้องนอนไม่ได้ติดอะไรเลยทั้งสิ้น
ใช่เดี๋ยวนี้การต้องลากสายทีวีดาวเทียมเข้ามาสายอากาศเข้ามามันหมดสมัย
<laughs> ค่ะ อืม
หมดสมัยแล้ว
แล้วไง
ใช่
พอมีอินเทอร์เน็ตแล้ว
ตอนนี้ใช้อินเทอร์เน็ตหมดใช่
ใช่
มันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ
ใช่ค่ะขอเพียงมีอินเทอร์เน็ต ก็ได้เลยใช่
ขอให้มีอินเทอร์เน็ต
แรง
แรงแรง
ขอให้มีอินเทอร์เน็ตแรงๆนะครับแล้วก็
แรงแรง
อินเทอร์เน็ตควรทำให้คุณฉลาดขึ้นด้วยนะ
ใช่
อ่า
นะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ <clears throat> ช่วงนี้เนี่ยวันนี้วันเสาร์นะก็ดินเนอร์เป็นข่าวดินเนอร์ดินเนอร์แล้วก็ดินเนอร์เพราะว่า มันน่าจะลากมาจากเมื่อ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พลเอกประยุทธ์ไปกินข้าวกับพรรคใหญ่ใช่ไหมครับแหมกระ
อืม
ค่ะ
หนุงกระหนิงอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ตามมาด้วยคุณธรรมนัสก็ชวนพรรคเล็กไปกินข้าว
นะ ใช่
อืม
นะฮะตอนนี้คุณประยุทธ์ก็ ประสานแล้ว ยอมแพ้ไม่ได้ไง
อืม
ก็เห็นบอกว่ามีการนัดใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม เป็นพรรคเล็กครับเป็นทีมงานของ
บรรดาพรรคเล็ก ในวันที่17มีนาคมนะครับ
อืมค่ะ
นะฮะโดยคุณเทวัญ ลิปตพัลลภนะครับสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาเปิดเผยนะครับว่าตนได้รับการติดต่อประสานงานจากทีมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ ให้รับประทานอาหารค่ำกันในวันที่17มีนาที่สโมสรราชพฤกษ์ซึ่งกำลังดูว่าวันดังกล่าวเนี่ยติดภารกิจอื่นที่นัด
แหม
ไว้หรือไม่
อืม
มีเหรอจะไปไม่ได้อะฮะ
นะฮะ นะถ้าบางทีก็งอนนะ
อ้าวเขาต้องเล่นตัวนิดนึง
บางทีก็งอนนะเพราะถามจริงนะวันนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยไอ้พรรคเล็กที่เป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นครม.ด้วยก็ควรจะชวนไปด้วยกันไม่ชวน
ค่ะ อืม อ่าใช่ไม่ชวน
เพราะฉะนั้นเหมือนว่าแบบไม่มีความสำคัญน่ะ
อืม เขาก็ต้องขอเช็คนิดนึงว่าเขาติดอะไรไหมตามสไตล์เนาะ
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ถ้าให้ดีอย่าไปเลยฮะ
ไม่แต่คราวนี้เนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าอ้าวคุณเทวัญจะไปในนามพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนาใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
เมื่อปลายสัปดาห์ทำไมคุณสมัครป้องวงสสสมุทรสาครชาติพัฒนาไปกินอาหารกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่าล่ะ
อืม
นะนายเท
อืม
ทำไม
วัญกล่าวว่าไม่มีอะไรนายสมัครได้แจ้งกับตนแล้วเนื่องจากเขาเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีผมก็งงเกี่ยวอะไรด้วยวะ
ค่ะ แล้วเที่ยวไงอ่ะ
นะเพราะคุณธรรมนัสก็ไม่ใช่คนอุบลนะฮะ
อ๋อเขาบอกว่าและมีความสนิทสนมกับสสอุบลราชธานีที่สังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยก็คือเป็น
อ๋อ
โอ้
แก๊งเพื่อนกันมานานแล้วก็เลยชวนไปรับประทานอาหารไม่มีอะไร
ฮะ นะฮะอันนี้อีกแล้วฮะดูถูกสติปัญญาประชาชนอีกแล้วนะฮะ
และไม่คิดว่าเขาจะมาดูดอะไรเราด้วยนะที่สำคัญแหม
โทษนะครับ ใช่ไหม แหม อันนี้มันสัญญาณการเมืองชัดเจนฮะใครไปไม่ไปเนี่ยมันมีนัยยะทางการเมืองด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ อืม
แหม ถ้าเขาสนิทกันเขาจะนัดกินข้าวเขาก็ไปนัดกันส่วนตัวเงียบๆแล้วครับ
อืมค่ะ
ไม่โผล่ไปแบบนี้หรอก
อืม ครับ
อืม
แต่ก็ดีฮะก็ทำให้บิ๊กตู่รู้ไว้บ้าง
ค่ะ
อืม
เอาเขามาร่วมแล้วเนี่ยก็ไม่ให้ความสำคัญเขาอะไรแบบนี้นะครับมันก็
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างจะ
แล้วก็ชัดเจนอะว่าเสียงได้หมดทุกเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยยกเว้นคุณธรรมนัสซึ่งพลเอกประวิตรเป็นคนพูดเองเพราะฉะนั้นคุณธรรมนัสก็เลยเดินหน้า
ต้องไอ้นี่กันบ้าง ใช่ไหม
นัดเลยนะ
ลุยอย่างนี้ แต่คุณไผ่ลิกบอกพลเอกประวิตรไม่ได้พูดอย่างนั้นนะอันนี้มันก็ยิ่ง
แสดงพลัง อ๋อ
ซับลึกลับซับซ้อนหนักกันขึ้นไปอีกนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็มีข่าวมานะครับจากคุณสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยซึ่งเห็นว่าคนนี้ แสดงตนว่าอยู่ข้างคุณธรรมนัส
โอ้โหชัดเจนอยู่แล้ว
โอ้
คือคุณสุรทินบอกว่า ได้ยินข่าวว่าก็จะเชิญกันไปกินข้าวนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้รับโทรศัพท์เชิญแต่อย่างใดหากได้รับเชิญก็ขอคิดดูก่อนเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวันที่11ที่ผ่านมาพรรคเล็กก็ไปกินข้าวกับคุณ ธรรมนัสมาแล้วนะครับ
ค่ะ
นะเขาบอกว่าพอหลังจากกินข้าวก็มีประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ส่งเสียงสะท้อนมาอย่างตนว่าขณะนี้ชาวบ้านเดือดร้อนข้าวยังไม่มีจะกินเลยเดือดร้อน <laughs> ทั้งโควิดมีสารพัดปัญหาแต่สสรัฐบาลกลับเชิญกินข้าวอยู่ทุกวันภาพออกมาเป็นลบมากกว่าและมองว่าครั้งแรกที่เชิญพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่มีพรรคเล็กเข้าไปร่วมยอมรับว่ากลายเป็นชนชั้นที่สอง
อืม อืม
ก็จริงไหมล่ะก็วันนั้นที่เขาเชิญไปที่สโมสรราชพฤกษ์ครั้งแรกก็มีแต่พรรคใหญ่ทั้งนั้นน่ะแล้วบอกว่าเดี๋ยวพรรคเล็กดูก่อนแล้วการคุยพรรคเล็กเนี่ยมันก็เกิดจากกรณีที่ทางคุณประภัตรพุทธสุทนพูดใช่ไหมบอกว่าควรจะจัดแบบนี้บ่อยๆงวดหน้าเดี๋ยวให้คุณอนุทินเป็นเจ้าภาพบ้างแล้วก็เชิญพรรคเล็กมาบ้างถึงมีไอเดียเกิดขึ้นมา
นี่ นะฮะก็เลยรีบจัดเลยวันที่17แต่มันจัดถี่จังวะ
อืม อืมค่ะแต่นี่
ไม่แต่ว่าทางคุณสุรทินก็บอกอาจารย์เฟย์บอกว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้ ไม่สบายใจที่จะกินข้าวอะไรกันบ่อยกันนักกันหนาชาวบ้านก็บ่นด่ามาเหลือเกินว่า
เออค่ะ
เศรษฐกิจก็ย่ำแย่จะกินข้าวอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
นะ
อืม
ก็จริงอะวันก่อนในรายการเราก็ด่าไปแล้วใช่ไหมว่าจะมาจัดกินข้าวอะไรกันตรงนี้สิ่งที่ควรจะต้องทำคือมานั่งพูดคุยกันว่าปัญหาอยู่ตรงไหนมันมีความจำเป็นต้องปรับครม.ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะระดมความคิดกันหน่อยว่าจะออกนโยบายอะไรได้บ้างที่จะ
อืม อืม
แก้ปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ
อืม ก็แต่ก็ชัดเจนนะคะว่าเนี่ยบอกคือหนึ่งก็คือเนื้อหาของการกินข้าวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประชาชน
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุณสุรทินพูดเองด้วยเนาะคือเหมือนกับว่า
อืม
เหมือนเป็นหินน่ะว่าทั้งหมดเนี่ยที่คุยกันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประชาชนคือมันเป็นเรื่องถ้าเราตีความเอาเองคือเป็นเรื่องของความอยู่รอดของการนับ
อืม
หัวคะแนนของรัฐบาลมากกว่าและอีกประเด็นหนึ่ง
ไม่แล้ว ผมสงสัยว่าประเทศไทยที่เป็นอะไรกันอาจารย์วิโรจน์อาจารย์เฟย์ว่าอะไรก็ตามต้องนัดกินข้าวนัดกินข้าวนัดกินข้าว
ค่ะพี่เก
ผมยังงงไงว่าตอนประชุมครม.ไม่ได้คุยกันเหรอ
คือแล้ว คุณไม่สามารถที่จะนัดแบบห้องประชุมมาคุยกันได้เหรอผมไม่เคยเห็นบอริสจอนสันนัดไปกินข้าวกับรัฐมนตรีหรือว่าโจไบเดนไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ไม่มีข่าวแบบนี้ออกมาไหมฮะมาคงก็ไปกินข้าว
คือจริงๆแล้วเขาคงทำมาแหละพี่เก๋แต่ว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่จะเป็นสาระให้กับการเป็นข่าวรายวันเหมือนกับประเทศไทยเนาะที่เราอยู่ในภาวะที่แบบเราต้องรอผู้ปกครอง
ใช่ นะ มาเชิญ
บอกว่าจะทำอะไรจะเดินหน้ายังไงทั้งที่ในอังกฤษมันไม่เป็นอย่างนั้นไง
แล้ว จริงๆมันไม่ใช่อะไรหรอกพี่เก๋มันแค่เป็นการโชว์ว่ายังเหนียวแน่นกันดี
ค่ะ
มันนับคะแนนเท่านั้นเอง
มันเป็นบริบทเหมือนละครไทย
เหมือนเช็ค
ใช่
ที่จะต้องมีช็อตกินข้าวตลอดเวลา
ชื่อ ค่ะ
ใช่
ทุกรายการทุกเรื่องจะต้องมีช็อตไปกินข้าวตามร้านอาหารใช่ไหม
นะ
เราเป็นครัวของโลก <laughs> เกี่ยวไว้
นะ
แต่นี่คือเฟกัน
ผักเผือกนำเข้าจากจีนอะไรอย่างงี้
แต่ประเด็นที่คุณสุรทินพูดเนี่ยเฟติดใจนี่คือมันชัดเจนมากเลยนะว่าเหมือนแกต้องเลือกข้าง
อืม
คือเลือกระหว่างที่ว่าถ้าผมตอบรับไปกินกับคุณธรรมรัตน์แล้วเนี่ยผมก็อาจจะต้องคิดดูก่อนนะสำหรับวันที่17มีนา
อืม ไม่แต่ว่าคุณกรณีคุณสุรทินที่ไปกินกับคุณธรรมนัสมาเนี่ย
ค่ะ
นายแพทย์ระวีมาชมาดลนะครับสสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังธรรมบอกว่า
ค่ะ
คงไม่เชิญคุณสุรทินไปหรอกเพราะคุณสุรทินเนี่ยเอาใจออกห่างไปอยู่คุณธรรมนัสแล้วแต่ว่าตัวคุณหมอระวีเนี่ยไปแน่
ก็คือชัดเจน ค่ะ
นะ
อืม
อืม
จ้ะ
อืม
นะ
ไป
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนายรัฐมนตรีนะครับเชิญพรรคเล็กทุกพรรคแต่คาดว่าจะไม่เชิญนายสุรทินพิชาญนะครับหัวหน้าพรรค
แน่นอน
ค่ะ
ประชาธิปไตยใหม่เพราะที่ขาดมาเรื่องคาดชัดเจนแล้วว่าสนับสนุนร้อยเอกธรรมนัสนะฮะ
ค่ะ
อืม
ส่วนด้านคุณนพดลแก้วสุพัฒน์นะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงการไปร่วมรับประทานอาหารกับคุณธรรมนัสว่าก็ยอมรับเนาะว่าได้ไปที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปจริงซึ่งต้องการไปพูดคุยเกี่ยวกับการแก้กฎหมายเลือกตั้งเรื่องเลขบัตรลงคะแนนผู้สมัครสสว่าควรจะใช้แบบไหน แล้วก็บอกต่อนะคะว่าผมแค่ไปรับประทานอาหารในฐานะเพื่อนสสด้วยกันไม่ได้มีประสงค์ใดแอบแฝงและจุดยืนของผมก็คือสนับสนุนการทำหน้าที่บริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวนะแสดงว่าพรรคเล็กนี่คือไปสองทางเลยนะ
แน่
ไปสองทาง
ก็ต้องอย่างนี้พี่เก๋มันต้องเหยียบเรือไว้สองแคมก็ต้องไปดูว่าฝั่งนี้เขานำเสนออะไร
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันจะกลายมาเป็นอำนาจต่อรองให้ตัวเองได้มากขึ้นเ
อืม
ค่ะ
พราะพวกที่เหยียบเรือสองแคมนี่พูดตรงๆก็คือคนที่ไม่ได้รับบทบาทอะไรเลยนะ
อืม
ในรัฐบาลอุตส่าห์อยู่ไว้ค้ำเนี่ยแต่ไม่ได้เลย
แต่ได้ แต่ได้ อาจจะได้กล้วยเยอะวะ
ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นเรื่องของการต่อรองกล้วยหรือเปล่าทางนี้ไม่มาเดี๋ยวไปทางนู้นนะเพราะทางนู้นเขาก็ให้มาตั้งแต่แรกแล้ว
เออ อืม
ค่ะทางนี้
นี่
อืม
ให้กล้วยฝั่งให้วัคซีน
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เอามีวัคซีน
นะ
หรือเปล่าแต่ว่าก็ชัดเจนนะคือ
ช่วงนี้จ่าย ATK ก่อนละกันนะอืม
นะ
แต่ก็เป็นธรรมดานะคะพรรคเล็กก็ต้องคือยังไงอ่ะคือการที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของเสียงข้างมากอ่ะ
อืม
มันก็มีมันง่ายกับการทำงานมากกว่าในการที่เขาจะลงพื้นที่หาเสียงต่างๆนานาคือเขาก็ได้รับประโยชน์จากโครงสร้างที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของพรรครัฐบาลก็ชัดเจน
อืม อืม อืม
ไม่น่าแปลกใจอะไร
อืม
นะคะ
นะ
แต่ว่าคุณกวินยาตาคีก็อีกคนหนึ่งเหมือนกันสสพลังท้องถิ่นไทยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าไปกินข้าวกับฝั่งคุณธรรมนัสมาแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
เออ
นะ
อืม
นี่เขาไปพร้อมกันใช่ไหมคะหรือว่าเขา
คนนี้เขาเคยเป็น เขาเคยอยู่อนาคตใหม่นะใช่ไหมแล้วก็เป็นงูเห่าย้ายไป
ใช่ไปอยู่นะเป็นงูเห่าย้ายไป
งูอ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ นะ
อืม
ก็อ้างแต่เรื่องนี้แหละนะครับไปคุยกันเรื่องบัตร ลงคะแนนผู้สมัครสสว่าควรจะใช้แบบไหนนะฮะในขณะที่พีรวิทย์จะแปรยติและจำเป็นต้องใช้ลายมือชื่อของสสหลายคนในการยื่นแปรยติครั้งนี้ด้วย
อืม อืม
นะก็คืออ่ะก็เป็นไปได้นะพรรคเล็กก็ไปคุยกันเรื่องนี้แหละว่าถ้ามัน
ค่ะ
หารร้อยเราจะเดือดร้อนไหมเราควรจะสนับสนุนให้หาร500หรือเปล่าอะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้ฮะ
อืม อืม
นะแต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ นี่แหละ คุณธรรมนัสก็บอกไงคนกลุ่มนี้อยู่กับผมมาตั้งแต่แรก
ค่ะ
นอกจากดูแลเรื่องเงินแล้วก็ยังดูแลเรื่องอื่นๆด้วยอะไรประมาณนี้
อืม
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 แล้วก็มีหลายคนใช่ไหมพี่เก๋ที่มันมีกระแสข่าวออกมาว่าอาจจะเข้าไปรวมกับพรรคเศรษฐกิจไทย
อืม
อ่า
พูดง่ายก็คือการเป็นพรรคเล็กเนี่ยมันอาจจะไม่ work กับการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็วิธีการนับคะแนนเสียงอีกต่อไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปอยู่กับพรรคร่วมซึ่ง
อืม
ไปอยู่พรรคที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นสสมากขึ้นก็พรรค
ค่ะ อืม
อืม
เศรษฐกิจไทยก็น่าจะเป็นอีก option หนึ่งสำหรับพรรคเล็กๆอ่ะคือคุณจะไปอยู่กับฝ่ายค้านมันก็ลำบากจะไปอยู่กับรัฐบาลต่อเขาก็ไม่เห็นหัวเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อืม
ต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะพอมีอำนาจต่อรองได้มากหน่อย
อืมอืม
อืมเพราะอย่าลืมว่าพรรคเศรษฐกิจไทยถ้าดูแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยใหญ่กว่าทั้งชาติไทยพัฒนาใหญ่ทั้งชาติพัฒนาไปแล้วนะครับจำนวน
อืม ใช่
อืม
สสที่มีอยู่ในมือ
อืมค่ะ
แต่ถามว่าแล้วประยุทธ์ล่ะจะกินข้าวกับพรรคเศรษฐกิจไทยบ้างไหม
อ่า
นี่
นี่ปรากฏว่าคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐในฐานะคนที่เคยเป็นคนเชิญคนนู้นคนนี้ไปกินข้าวบอกว่าส่วนของพรรคเล็กอ่ะ <coughs> เชิญอยู่แล้วเดี๋ยววันที่17มีการกินข้าวกันแต่ว่าพรรคเศรษฐกิจไทยสิ
อืม
ผู้สื่อข่าวถามว่าจะเชิญหรือเปล่าคุณสุชาติชมกลิ่นบอกว่าพรรคเศรษฐกิจไทยยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคเลยไม่รู้ไปเชิญใคร
อืม อื
นี่แล้วก็บอ
นี่
มอืม
กว่าเนี่ยมองเป็นอากาศไปแล้วนะไปนานแล้ว
อะ นี่
<laughs> น่าจะหมายถึงคุณ ธรรมนัสแหละนะฮะเพราะเกาเหลากันนี่ใช่ไหม
อืม อืมถูก
อืม
แต่ว่าคุณสุชาติชมกลิ่นก็บอกว่าทำไมต้องมีการแยกการกินข้าวเป็น2ครั้งผมมีการกินข้าวกันตามปกติแหละเขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องเชิญแต่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเชิญมากันพร้อมกับครั้งที่แล้วมันก็จะเยอะเกินเดี๋ยวจะนั่งกันไม่สะดวก
อ่าโควิดไงโควิด
ก็พูดตั้งแต่แรกเลยเดี๋ยวว่าจะขอแบ่งเป็นสองส่วนคุณก็ผสมพรรคใหญ่พรรคเล็กแบ่งเป็นสองข้างใช่ไหมถ้าจะเอา
อ่า
อืม
ให้ชัวร์ให้ดีดูดีใช่ไหมก็
ค่ะ
อืม
คือมีพรรคใหญ่พรรคเล็กครั้งแรกพรรคใหญ่พรรคเล็กครั้งสองพรรคใหญ่พรรคเล็กครั้งสามก็ดูดีอันนี้มันเหมือนมาแก้เกี้ยวที่หลังนั่นเอง
อืม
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 นะฮะ
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วคุณสุชาติชมกลิ่นจะเชิญคุณสุรทิน
อ่า
พิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ไปด้วยหรือเปล่า คุณสุชาติบอกว่ายังติดต่อไม่ได้เลยติดต่อคุณสุรทินไม่ได้คนเดียวแต่เมื่อกี้เราอ่านข่าวใช่ไหมว่า
ค่ะ
ถ้าโทรมาก็จะไป
อ่าใช่
อ้าวสรุปว่าโทรหรือเปล่า
นั่นสิ
โทรหรือเปล่าคุณสุชาติ
<laughs> อันนี้ ค่ะ
โทรไม่ติดเนี่ย
เนี่ยคุณสุชาติบอกว่า แหมหากเขาร่วมรัฐบาลอยู่ก็เชิญอยู่แล้ว
อืม
พยายามติดต่อแล้วแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้
มันยัง
นะ
ไม่เป็นไร คนเดียว
เอาไป
อ้าว
อ้าวเอ๊ะ
ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> ก็ชัดเจนค่ะ
ยังไงเนี่ยยังไงยังไง
นะ
อืม
อืม
ทีนี้เขาก็ไปถามคุณนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์ซึ่ง
ค่ะ
เป็น วิปรัฐบาลประธานวิปนะครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเมื่อวันที่ 11 เนี่ยที่ร้อยเอกธรรมนัสนะครับสสพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทยนัดนะครับ พรรคเล็กทานอาหารกลางวันกันที่ Golden Tulip บอกว่าตนเนี่ยไม่ทราบตนอยู่พื้นที่จึงไม่ได้ฟังข่าวแต่คงไม่มีอะไรเพราะเขาสนิทกันมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ตนไม่ทราบร้อยเอกธรรมนัสนะฮะก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับว่าจะไม่สนับสนุนอะไรนะฮะซึ่ง
อืม
เรื่องร้องงบประมาณก็เป็นเรื่องที่ดีร้อยเอกธรรมนัสก็ควรจะสนับสนุนอยู่แล้วอันนี้น่าจะหมายถึง การพูดถึงตัว
การโหวต
การโหวตนะ
งบ
อืม
ครับในเรื่องพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีและกฎหมายลูกนะครับและการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยและ
ค่ะ
อืม
เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะสามารถคุยกับร้อยเอกธรรมนัสได้หรือไม่คุณนิโรธก็กล่าวว่าโอ้โหเขาเป็นพี่น้องกันเขาอาจจะงอนกันบ้างก็เป็นธรรมดา
อืม
เหรอ
ส่วนทางประธานวิปฝ่ายค้านนะคะฟันธงพรรคเล็กรวม
เออ
วงกินข้าวธรรมนัสส่งสัญญาณกดดันสั่นคลอนรัฐบาลบีบบิ๊กตู่เหลือ2ทางเลือกแล้วก็แนะว่าลาออกดีกว่ายุบสภานะคะ
อืม
พรรคเล็กก็นะคะคุณสุทินคลังแสงนะคะสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็กล่าวว่าพรรคเล็กเนี่ยอาจแสดงพลังทางการเมืองแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญส่วนตัว มองว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าสสกลุ่มนี้ไม่ร่วมสังฆกรรมกับรัฐบาลส่วนประเด็นจะทำให้รัฐบาลอยู่ต่อยากขึ้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับรัฐบาลจะรวบรวมเสียงได้มากน้อยแค่ไหนถ้ากลุ่มนี้ออกไปแล้วยังมีเสียงสนับสนุนเพียงพอก็อยู่ต่อได้แต่ถ้าคิดว่ามินเมรัฐบาลก็รู้คำตอบในตัวเองว่าจะทำอย่างไรต่อแต่ส่วนตัวเชื่อปรากฏการณ์เมื่อวันที่
อืม ครับ
11 มีนาคมส่งผลให้เกิดการสั่นคลอนในรัฐบาลอย่างหนักแน่นอนและไม่ขอออกความเห็นการรวมตัวครั้งนี้เป็นการเคลื่อนไหวเรียกกล้วยจากรัฐบาลหรือไม่แต่ยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการกดดันและทำให้รัฐบาล
เออ
นะฮะ
สั่นคลอนค่ะ
และสิ่งที่เขาเป็นกังวลนะพี่เก๋มันไม่ใช่เรื่องแค่16คน10กว่าคนนั้นไปคุยกันหรอกมันเป็นกังวลว่า10กว่าคนนี้จะทำอะไรแล้วมันทำให้องคาพยพอีกส่วนหนึ่งของแรงธรรมนัสที่ยังอยู่ในพลัง
ค่ะ
ใช่
ประชารัฐ
อืม
และมีประปรายอยู่ที่อื่นๆเนี่ย
อืม
จะทำอะไรอีกทีหนึ่ง
จะทำอะไรได้
มันทำให้เกิดความหวาดระแวงขึ้นมาตรงนั้นแหละ
อืมค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ครับแต่ว่าสังคมไทยนี่เป็นสังคมที่กินข้าวเยอะจริงๆนะคือเราเจอกินข้าววันอังคารพรรคใหญ่ไปแล้ววันศุกร์กินข้าวพรรคเล็กกับคุณธรรมนัส
ค่ะ อืม
นะฮะ3 ปอไปกินข้าวกันเองก่อนหน้านั้น
ใช่ไหมครับวันที่
16
เราสามปอกินข้าวกันก่อน
อีกนะ
อ่า
โอ้
ปรากฏว่ากลุ่ม16 เขาจะนัดกินตัดหน้าพรรคเล็กวันที่ 17 มีนาคมนี้
ค่ะ อ้าว
นะ
ฮะ กินกันให้จุกไปเลยครับ
ทุกคน
เออ
นะ
<laughs> ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคุณพิเทศ สถิรชวาลนะครับสสบัญชีรายชื่อในฐานะแกนนำกลุ่มสสพรรคร่วมรัฐบาลพรรคเล็กที่เรียกตนเองว่ากลุ่ม16เปิดเผยครับว่าในวันที่16ขอโทษครับ16 มีนาคมนี้นะครับเห็นว่าจะมีการขอโทษครับ17 มีนาคมนัดกินมื้อเที่ยงเพราะว่าคุณประยุทธ์จะกินมื้อเย็น
อืม มื้อเย็นอ๋อ
นี่กินปาดหน้าให้ดู
อืม
เขาบอกว่ากินคุยกันก่อนว่าเราจะเจรจาต่อรองอะไรกันได้บ้างหรือเปล่า
อ่า
อ๋อ
คือเตรียมก่อนประชุมเตรียมประชุมใหญ่จริงอืมอืมค่ะ
ผมว่านะ ใช่ไหม นะฮะ
อ๋อแสดงว่าวันนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็ถ้าไม่ทำอะไรนะตอนเช้ากินข้าวจากบ้านเที่ยงก็กินเย็นก็กินหรือเปล่า
นะ
ฮะ
กินทั้งวัน
เพราะว่าอย่างที่เราคุยไปในตอนต้นใช่ไหมอาจารย์เฟยว่าคุณสุรทินพิจารณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้รับเชิญคุณนิโรธบอกติดต่อไม่ได้แต่คุณสุรทินบอกว่ารอฟังโทรศัพท์มาอยู่
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรคุณพิเชษก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกลางวันเขาก็จะเชิญคุณสุรทินมาทานด้วย
อืม
นะ
ค่ะ
เขาก็เลยงงๆว่าอ้าวในเมื่อคุณสุรทินเนี่ยนะครับยังเป็นสสฝากฝั่งรัฐบาลก็ถือว่าอยู่ในฝั่งรัฐบาลแล้วทำไมคุณจะไม่เชิญเขาล่ะเขาก็เป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะน่าสนใจมันเป็นวิสัยทัศน์การนำรัฐบาลหรือเปล่าที่มีการแบ่งแยกชนชั้นแบ่งแยกคนอะไรแบบนี้อ่ะ
อืม อืม
นะ
อืมอืมค่ะ
ก็เลยจะไป รู้ไหมเขากินกันที่ไหน
ที่ไหน
Miracle Grand Convention ซึ่งก็ใกล้กับราชพฤกษ์อ่ะ
ใกล้ๆ
อ่าเลยไปนิดเดียว
นิดเดียว เลยไปนิดเดียว
ก็เท่ากับว่าถ้าคุณกินกันถึง4
อืม
โมงเย็นน่ะคุณก็ไปราชพฤกษ์
ก็ไปกินต่อเลย
ก็ต่อเลย
ต่อได้เลยอ่ะ
<laughs> อิ่มเลย
นะ อ๋อสสสภาปิดพอดีตอนนี้
แม่ อ๋อว่าง
ค่ะ
ว่าง
ว่างก็เขาก็คงคุยกันเรื่อง เปิดสมัยประชุมสภาคราวหน้าแล้วก็อาจจะรวมไปถึงการเลือกตั้งรวมไปถึงว่าจะแบ่งยังไงแบ่งคือน่าจะเลยไปถึงเรื่องการเลือกตั้งเตรียมความพร้อมไปในอนาคตที่เราก็คาดเดาไง
มันต้องดูวัฒนภาษาอีกแล้วนะ
จะคุยอะไรกันนะ ค่ะ
ของประยุทธ์ที่ไปกินข้าวกับพรรคเล็กอะครับว่า
อืม อืม
จะสนิทสนมมาโอบกอดมาอย่างเงี้ยจะมี
มันทำเป็นกอดอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
ไหมอ่ะ
ไม่น่าจะมีวันนั้นที่ต้องอยากให้โอบกอดโชว์คือโอบกอดประวิตรคนเดียว
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อืม อืมเป็น
มันต้องรอดูภาพ
ค่ะ
ว่าหน้าตานั้นจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่า
อืม
<coughs> มันก็เกี่ยวข้องเหมือนกันแหละเรื่องของกฎหมาย <coughs> เลือกตั้ง ที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นของกรรมาธิการนะครับแล้วก็เรื่องใหญ่นั่นก็คือว่า ถ้าสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์เป็นการหารร้อยเนี่ยบรรดาพรรคเล็กที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวอยู่เนี่ย0,000นะครับ
อาจจะไม่ยอม
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ไม่ยอมแล้วทำอะไรได้แหละพี่เก๋
อืม
ใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิแต่ว่าก็มีการวิเคราะห์ออกมาจากอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับก็เป็น <coughs> โฆษกกรรมาธิการพิจารณาพรบการเลือกตั้ง ว่าต้องจับตาดูคำแปรยติที่เข้ามาทั้งฝั่งสสและสวที่จะหมดเขตในกันในวันเสาร์นี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่อาจารย์สมชัยพูดถึงก็คือเรื่องของการคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อว่าจะเป็นแบบจัดสรรปันส่วนเหมือนการเลือกตั้งในปี 62 ซึ่ง
อือหือ
อาจารย์เรียกว่าเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยหรือว่ามันสร้างปัญหาให้การเมืองไทย
นะฮะ นั่นสินะครับ
อืม อืมอืม
มันสร้างรอยด่างด้วยนะกับ
นะฮะ
ค่ะ
สูตรคำนวณที่เราเพิ่งมาเห็นหลังจากการเลือกตั้งจบไปแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
นะมีสูตรมาคำนวณมาที่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แกบอกแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจะมีการแปรยติในลักษณะนี้เข้ามาหรือไม่แต่เท่าที่ทราบน่าจะมีอย่างน้อย2ยติ ยติของนายแพทย์ระวีนะครับมาชมาดลสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ที่จะเสนอให้ใช้บัตร2ใบ รวมกันและหารด้วย500และยติของพรรคเสรีรวมไทยให้เอาบัตรใบที่2หารด้วย500เป็นการคำนวณแบบปี62ซึ่งเมื่อมีคำแปรยติเข้ามาแล้วก็ต้องรอดูคำอภิปรายในชั้นกรรมาธิการว่าแนวโน้มเสียงเนี่ยจะออกมาเป็นเช่นไรนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วคุณสมชัยก็กล่าวต่อว่าตนคาดการว่าหากพรรคพลังประชารัฐหรือฝ่ายรัฐบาลกลับตัวมาอยู่ฝ่ายนี้และสวที่ขณะนี้มีท่าทีกลางๆไม่ยอมฟันธงว่าไปทางไหนซึ่งอาจจะรอสัญญาณเช่นกันว่าจะให้ออกมาทิศทางใดซึ่งสมมุติว่าหากพปชรหรือสวออกมาในเชิงหนุนวิธีการจัดสรรปันส่วนผลที่เกิดขึ้นคือฝ่ายที่หนุนวิธีการนับแบบคู่ขนานตนเชื่อว่าจะเหลือเพียงพรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทย ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นพปชรและสวก็จะเป็นเสียงข้างมากในวาระ 2-3 ฉะนั้นก็จะสามารถดูแนวโน้มออกในการอภิปรายในชั้นกมธ.นี้การกรรมาธิการนะคะแต่ก็จะต้องจับตาดูว่าจะออกมาในแนวทางใด
นะฮะอาจารย์สมชัยยังบอกด้วยว่าทางนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้สูตรหารด้วย100หรือ500สุดท้ายแล้วก็ต้องดูเสียงในกรรมาธิการและการโหวตในที่ประชุมร่วมรัฐสภาก่อนแต่เสียงในกรรมาธิการน่าจะบ่งบอกพอสมควรซึ่งหากรัฐบาลและสวหนุนนะครับจะเป็นเสียงข้างมากในกรรมาธิการอยู่แล้วซึ่งขณะนี้พิจารณาไม่ถึงมาตรานะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้วิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อและในสัปดาห์หน้าคาดว่าก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กัน
เพราะว่าเห็นว่าจะต้อง สรุปเรื่องของบัตรเลือกตั้งเบอร์เดียวทั้งประเทศให้ได้ก่อนซึ่งผมว่าอันนี้ก็สำคัญ
นะ
ค่ะ
นะว่าการเลือกตั้งมันควรจะเป็นการทำอะไรที่ง่ายที่สุด
ง่ายไม่สร้างความสับสนโดยไม่เป็นแบ
ให้ทุกคน
บไม่มีประโยชน์อะใช่ไหม
ทุกภาคส่วน
ไม่แต่ว่าประเด็นเรื่อง100กับ500เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าคุณเอา500ไปหารเนี่ยมันก็ทำให้เจตจำนงของการได้มาซึ่งบัญชีสสบัญชีรายชื่อมันบิดเบี้ยวไปนะ
ใช่ฮะ ประเด็นก็คือแล้วจะแก้ทำไมและแล้วแม้กระทั่งหลายท่านบอกว่า ในคำเสนอของประชาธิปัตย์ใช่ไหมมาตั้งแต่แรกมันก็เป็นเรื่องของการนับแบบปี50อยู่แล้ว
50ใช่เป็นรัฐธรรมนูญปี 50อยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือ ก็
แล้วประชาชนทุกคนก็รู้กันดีว่าไอ้ระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมที่มันบิดเบี้ยวมันมีปัญหา
ค่ะ
และขอโทษนะครับพรรคเล็กเองก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้บ้านเมืองนี้แหละนี่พูดกันจริงๆวันๆก็ต่อรองกันไปต่อรองกันมา
ค่ะ ก็เห็นได้จากไอ้การกินข้าวต่างๆนานาเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคเล็กเองเนี่ยก็คือโอเคไม่ได้มีที่นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆก็ไม่ได้ทำประโยชน์ให้ประเทศแต่สุดท้ายก็มาต้องมาตรงเนี้ยมาเรื่องของการนับคะแนนคือเอามาต่อรองในเรื่องนี้
ใช่ฮะ อืม อืม
ก็เลยถามว่าพรรคเล็กเนี่ยคุณพยายามที่จะผลักดันประเทศไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือไม่หรือว่าคุณทำไปทุกอย่างเพื่อให้คุณมีที่นั่งในสภาแค่นั้นเอง
อืม ใช่ไหม
เออ
ก็ต้องรอดูว่าผลประโยชน์สาธารณะมันอยู่ตรงไหนแล้วผมคิดว่าเจตจำนงในการแก้รัฐธรรมนูญก็คือแก้ให้กลับไปใช้
ค่ะ
2ใบและนับแบบ50ไม่งั้นจะแก้ทำไมอ่ะ
ค่ะ
จัดสรรปันส่วนผสมถ้าจะให้อยู่เนี่ยนะฮะแต่เรื่องนี้นะยังไม่ดูท่าทีประชาธิปัตย์เป็นประธานด้วยต้องคอยดูว่า
ว่าเป็นยังไงคือเฟยคิดว่ามันเป็น
จะมีแนวคิดอย่างไร
อะไรที่ทำให้ประชาชนสับสนมากคือตอนนี้เหมือนเราก็จะมีชื่อเนาะว่า2แบบแบบประเภท2แบบแต่ว่า
ใช่
แล้วทุกคนก็จะเหมือนเล่นว่าเอ้ยหารร้อยหาร500คือในรายละเอียดแต่ว่าพูดง่ายๆเลยคือแบบที่เป็นหารร้อยแบบปี50ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
อืม
คือตรงกับเจตจำนงของประชาชนซึ่งเนี้ยต้องเหมือนเราก็ต้องช่วยกันเวลาที่เราดู
อืม
ว่าเขากรรมาธิการเขาจะแปรยติกันยังไงเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดูเลยว่าสสคนไหนสวคนไหนที่สนับสนุนสิ่งที่มันง่ายที่สุดและประชาชนก็ควรจะออกมาเลยว่าเอ้ยเราควรจะต้องทำให้มันง่ายที่สุดและสะท้อนเจตจำนงของเสียงข้างเสียงที่ประชาชนเลือกจริงๆ
อืม นะฮะ ใช่เพราะว่าเราเห็นผลของจัดสรรผสมไหมพี่มันกลายเป็นพรรคขนาดเล็กมันกลายเป็นการเมืองเหมือนก่อนปี
ใช่ไหมคะ
40 น่ะ
เออ
อืม
ซึ่งมันมีความไม่แน่นอนใช่ไหมฮะรอบนี้ขอโทษนะครับถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่สว250ค้ำกันอยู่นี่ผมว่า3ปีมาเนี้ยก็อยู่ไม่ได้นะ
ค่ะ อืมอืม
ใช่
ประเด็นคือมันเป็นเรื่องเสถียรภาพ
อืม
และมันขับเคลื่อนประเทศให้เดินไปข้างหน้าไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ทุกคนต่อรองกันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
และเราจะต้องกลับไปสู่สิ่งเรียกว่าการบริหารในเชิงนโยบายมากกว่าเรื่องแค่การนับเสียงเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
นะและการแก้แบบหารร้อยเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใกล้ไอ้เจตจำนงตรงนั้นได้มากกว่า
คือ ไม่แล้ว
อืม
หาร 500
ยิ่งถ้าเกิดคุณหาร500มันก็จะมีแบบพรรคเล็กแบบนี้เข้ามาอีกแล้วถามว่า บรรดาคนที่จะจัดตั้งรัฐบาลถ้าเอาพรรคเล็กมาร่วมรัฐบาลคุณก็ต้องเจอปัญหาเนี่ยแจกกล้วยแจกวัคซีนวันๆก็ต้องดีลกับเรื่องเสียงแบบนี้ไปอีกหรือ
อืม อืม
ใช่
พอแล้วหรือยังกับเกือบ4 ปีที่ผ่านมาที่ มันเกิดด้วยความสับสนอ่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับอ่ะขณะเดียวกันนะครับตอนนี้เพื่อไทยเขาก็เตรียมที่จะสู้ศึกเลือกตั้งอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าโอเคแล้วถ้าเลือกตั้งครั้งนี้มายังไม่มีการแก้ไขอะไรเพิ่มเติมเลยเนี่ย
อืม
ตัวสวก็ยังมีสิทธิ์ในการมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีตามคำถามพ่วงอยู่ใช่ไหมครับก็เลยทำให้ที่จังหวัดนครพนมนะครับมีทั้งกลุ่มคนรักเพื่อไทยและแกนนำพรรคเพื่อไทยเขาได้มีการประกาศจุดยืนสมัครเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย
นะฮะ
หลังจากที่ทางพรรคเปิดแคมเปญในการสร้างการมีส่วนร่วมประชาธิปไตยร่วมกับประชาชนด้วยกันนะครับ
นะฮะและด้านดร.นะครับมนพรเจริญศรีซึ่งชื่อเล่นก็คือสสเดือนเนี่ยนะฮะสสนครพนมเขต2เพื่อไทยนะครับก็เปิดเผยว่าพรรคเพื่อไทยยังมีจุดยืนที่จะขับเคลื่อนประชาธิปไตยทั้งในการแก้รัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยว
อืม ค่ะ
ซึ่งเห็นผลในการเลือกตั้งที่ผ่านมาทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยสืบทอดอำนาจ เนื่องจากมีอำนาจนะครับในสวในการโหวตนายกรัฐมนตรีทั้งที่พรรคเพื่อไทยได้สสจากการเลือกตั้ง138ที่นั่งรวมกับพรรคฝ่ายค้านถือว่าได้มากกว่าฝ่ายรัฐบาลแต่เราแพ้โหวตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากกฎหมายรัฐธรรมนูญบิดเบี้ยวกำหนดให้สวมีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรีแต่การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ได้มีการแก้กฎหมายเป็นสสเขต400ที่นั่งบัญชีรายชื่อ100ที่นั่งและก็ล่าสุดก็แก้กฎหมายผ่านแล้วนะฮะ
ค่ะแล้วก็ในการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็จะมีการเลือกตั้งแบบบัตร2ใบเลือกคนกับเลือกพรรคดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าด้วยวิกฤตการเมืองเศรษฐกิจการค้าข้าวยากหมากแพงจากผลงานที่ไม่มีของรัฐบาลเชื่อว่าจะส่งผลให้ประชาชนหันมาสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยอย่างแน่นอนและการเลือกตั้งครั้งนี้มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสเกินครึ่งไม่ต่ำกว่า375เสียง ซึ่งจะเป็นการตัดการสืบทอดอำนาจตัดมือสวในการโหวตนายกรัฐมนตรีและ
อืม
จะได้รัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบฝากพี่น้องประชาชนมาร่วมกันสนับสนุนพรรคเพื่อไทย
นะฮะเพราะฉะนั้น
หมายความว่าสวก็ยังแก้ไม่ได้แต่ถ้าเขาได้แลนด์สไลด์
เป็นแลนด์สไลด์ไงครับก็ค
เขาก็จะเสียงรวมสองสภาได้มากกว่า
ก็ได้
ือเหมือนกับที่จำได้ไหมครับว่าตอนเลือกตั้งปี
ค่ะ
62 ที่มีผลออกมาปุ๊บเนี่ยก็มีความพยายามจากฝั่งประชาธิปไตยแหละบอกว่าเชิญทั้งภูมิใจไทยเชิญทั้งบรรดาของอะไรอ่ะ
อืม อืม
ประชาธิปัตย์มาร่วมกันเพื่อปิดสวิตช์สวแต่พวกเขา
ค่ะ
ไม่ไปทำ
ก็เลือกที่จะไป
ไปรวมกัน
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
นะฮะเพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยนอกเหนือจากพรรคพลังประชารัฐมีเสียงของเขาแล้วเนี่ยนะฮะมันยังมีพรรคสวคอยสนับสนุนอยู่ไง
อ่าค่ะ
ใช่
อืมพรรคสว
ถ้ามองในแง่นั้นเนี่ยมันเหมือนแบบถูกแบล็กเมย์อยู่แม้พลเอกประยุทธ์จะอ้างว่าสวเขาไม่เคยโหวตนะนี่ก็เข้ามาเองนะแต่ไม่ใช่ไงประเด็นก็คือถ้าคุณไม่มีสว250ตรงนั้นถามจริงเหอะใครอยากจะรวมกับคุณ
อืม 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 ค่ะ
ใช่ไหม
นั่นแล้วกฎหมายหลายฉบับกฎหมายที่ประชาชนเสนอเข้าไปต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ถูกเด้งออกหมดเลยโดยสว
ถูกเรียกออกเพราะว่าสวทั้งนั้น
คือสวเนี่ยมันไม่ควรจะมีอยู่แล้วแบบที่เป็นแต่งตั้งแบบนี้คือมันไม่ยึดโยงอะไรกับประชาชนเลยไม่มีอะไรที่ต้องมา
อืม
accountability หรือมาบอกว่าคุณผมทำอะไรแล้วคุณถึงจะต้องเลือกผมอ่ะ
อืม
มันเป็นมรดกซากเดนของระบอบอำนาจนิยมที่มันไม่ควรจะมีอยู่แล้วในสังคมประชาธิปไตยยุคปัจจุบันนะคะ
ใช่ฮะ และถามหน่อยประโยชน์ที่ได้จากสวชุดนี้คืออะไร
อืม
ไม่รู้อ่ะ
apart from เอากฎหมายประชาชนเตะถีบออกไปแล้วก็ค้ำยันให้พลเอกประยุทธ์ หน้าที่ตรวจสอบคุณทำไหม
อืม
โทษนะครับเรื่องที่เป็นหน้าที่ของคุณที่เขียนในรัฐธรรมนูญก็คือการดูการอะไรนะ
ค่ะ
ปฏิรูปการเมืองการดูเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ
อืม
20 ปีคุณก็ยังไม่ทำเลย
อืมค่ะ
อืม
จริงๆแหละคุณมีหน้าที่ต้องไปบีบให้รัฐบาลเนี่ยมาตอบทุก 6 เดือนซะด้วยซ้ำว่ายุทธศาสตร์ชาติไปถึงไหนแล้วการปฏิรูปไปถึงไหนแล้ว
อืม อืมค่ะ
และที่ผ่านมาคุณเองก็ไม่เคยมีอะไรเป็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนเลยนะสักอย่างเดียว
ไม่มีค่ะ
เว้นแต่ว่าคุณเป็น ฝักถั่วนะ
นะแค่นั้นแหละฮะ
เออ
ก็ได้แค่นั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าไปดูเรื่องของผู้ว่ากทมกันบ้างแต่ละพรรคก็เรียกว่าเตรียมที่จะโชว์วิสัยทัศน์กันนะครับเป็นยังไงกันบ้างสักครู่หนึ่งกลับมาใน Talking Thailand ครับ
Voice Soaps สบู่ที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลผิวของคุณโดยเฉพาะ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ Lighting up your skin ดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวขาวใสเปล่งประกาย Killing Germ Softly สูตรแอนตี้แบคทีเรีย ขจัดทุกสิ่งสกปรก พร้อมทั้งแบคทีเรียจากทุกการสัมผัส ยิ่งฟอกเท่าไหร่ ยิ่งสะอาดปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น Rubbing with Care สูตรอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย ไม่ทำอันตรายต่อผู้ที่มีผิวบอบบาง และยังขจัดคราบสกปรก ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นได้ในทุกการฟอก ขนาด 120 กรัม ชิ้นละ 129 บาท พิเศษ 3 ก้อน 285 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th